สวัสดียามแลงพี่น้อง หลังจากเก็บร้านขายส้มตำเสร็จแล้วก็เข้ามาบ้านค่ะ ฝนกำลังลงเม็ดเลยพี่น้อง ป้อแป้ป้อแป้ค่ะ พาพี่น้องชมสวนแป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้ต้นรักแรกพบค่ะ รักแรกพบ อัญมณีชมพูค่ะ อัญมณีชมพู แล้วด้านในจะเป็นต้นสุขสมใจปองค่ะ สุขสมใจปองเด้อ อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์พี่น้อง สุขสมใจปอง อันนี้ชวนชมด่างค่ะ ชวนชมด่าง ชวนชมด่าง อันนี้ต้นรับเงินค่ะ รับเงินพี่น้อง ต้นรับเงินเด้อ ต้นรับเงินค่ะ อันนี้เศรษฐีพันล้านค่ะ ใบคล้ายๆกันพี่น้อง แต่ว่าต้นต่างกันค่ะ อันนี้ต้นรับเงินจะเป็นต้น นี่ต้นจะเป็นสีขาวๆ เศรษฐีพันล้านจะเป็นต้นสีเขียวๆค่ะ ใบคล้ายๆกันค่ะ ใบคล้ายๆกัน อันนี้ต้นพาร่ำพารวยค่ะ พาร่ำพารวยค่ะ ตระกูลอโกนิมาค่ะ อันนี้ค่ะ อโกนิมา ใบงามๆพี่น้อง พาร่ำพารวยค่ะ ตระกูลเดียวกันกับพวกนี้ค่ะ ตระกูลเดียวกันกับพวกอัญมณีชมพูนี่ค่ะ เป็นไม้มงคลใบจะสวยพวกนี้ค่ะ อันนี้ต้นหน้างัวค่ะ ต้นหน้างัว ต้นหน้างัวพี่น้อง ดอกงามงามค่ะ ดอกสวยมาก ดอกสีแดงพี่น้อง อันนี้แม่พันธุ์ค่ะ ต้นหน้างัว อันนี้เป็นบอนนะพี่น้อง บอนค่ะ ปีกกินนารีพี่น้องตัวนี้ คล้ายๆปีกกินนารี สวยสวย สีแดงๆค่ะ อันนี้บอนดำ บอนดำ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ เสน่ห์จันทร์แดง อันนี้บอนกวนอิมค่ะ บอนกวนอิม ต่อมาก็จะเป็นอีเหนาค่ะ อันนี้อีเหนาเด้อพี่น้องเด้อ บอนค่ะ บอนคือกันค่ะ ชื่อของมันว่าชื่ออีเหนา ลายสวยมาก เนี่ยค่ะ บอนอีเหนาค่ะ ข้างล่างบอนแมว <laughs> แมวน้อย อันนี้แมวยายแดง เนี่ยกำลังแตกพี่น้อง กำลังแตกหลายเลย อันนี้อีเหนาค่ะ เดี๋ยวก็เอาขยายเรื่อยๆค่ะ อันนี้ถุงเงินถุงทองค่ะ บอนคือกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นถุงพี่น้องเห็นบ่เนี่ย ตรงนี้จะเป็นถุง ลายงามพี่น้อง จะเป็นลายเป็นด่างๆเหลืองๆ แล้วก็ด่างขาว อันนี้วาสนาด่างค่ะ วาสนาด่าง ต้นวาสนาด่างใบงามๆ ค่ะ อันนี้ยางอินเดียพี่น้อง ฝนตกใส่ใบเลยลายๆ จักหน่อย จริงๆ ใบมันจะเป็นสีคล้ายๆ สีเปลือกมังคุด อันนี้ยางอินเดีย นี่ค่ะ ต้นยางอินเดีย ยางอินเดีย อันนี้แสงเงินแสงทองพี่น้อง แสงเงินแสงทองค่ะ อันนี้ออมเงินออมทองค่ะ ออมเงินออมทอง นี่ค่ะ ออมทองค่ะ ใบจะสวยพี่น้อง อันนี้ออมทอง ออมทองนะพี่น้องเด้อ อันนี้ชบาด่างค่ะ ชบาด่าง อันนี้ต้นช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตพี่น้อง ช็อกโกแลต อันนี้สนป่าทองค่ะ สนป่าทอง อันนี้รวยไม่เลิกค่ะ รวยไม่เลิก กำลังออกดอกพี่น้อง รวยไม่เลิก ต้นนี้หมากพลูหมากเมียพี่น้อง หมากพลูหมากเมีย อันนี้เฟิร์นข้าหลวงค่ะ เฟิร์นข้าหลวงพี่น้อง ตัวนี้หางเต่า หางเต่าก็เฟิร์นข้าหลวง อันนี้กวนอิมทองค่ะ กวนอิม กวนอิมทอง อันนี้เศษหยังนอน ขอไอ้ลืม เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือน อันนี้เศรษฐีเรือนแก้วพี่น้อง เอาเศรษฐีเรือนแก้วกำลังออกดอกค่ะ อันนี้เศรษฐีเรือนแก้ว ใบงามงามพี่น้อง เศรษฐีเรือนแก้ว อันนี้ออมเงินค่ะ อันนี้ครุฑด่าง ครุฑด่างพี่น้อง ครุฑด่าง นะคะ ครุฑด่าง อันนี้แบล็คพิงค์ค่ะ เคราฤาษีพี่น้องนี่ ตรงนี้จะเอิ้นว่าเคราฤาษีตรงนี้ เคราฤาษี ตรงนี้แบล็คพิงค์ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เคราฤาษี เฮาก็จะเลี้ยงมันไว้ยาวๆ พี่น้อง อันนี้เครา ต้นนี้จะเป็นพญานาคราชค่ะ พญานาคราช อันนี้ปลูกไว้ในบ้านดีเด้พี่น้องตัวนี้ โบราณเพิ่นว่าเนาะ คือกันงู แน่ คล้ายๆ ต้นว่านพญานาคพี่น้อง ว่านพญานาคราชเนี่ยค่ะ อันนี้คือเวลาเฮาเป็นแผลเป็นหยังเฮา ตรงเนี้ยค่ะ สามารถเฮาไปตำค่ะ ไปตำ ตำแล้วมาทาแผลได้เลยพี่น้อง เพราะว่ากออ้อยเคยเฮ็ดแล้วค่ะ ว่านพญานาคราชค่ะ อันนี้ต้นนี้เลี้ยงมาหลายปีพี่น้อง เป็นปี 2 ปีมันได้ค้างในขนาดนี้ ต่อมาสาลิกาด่างค่ะ ตรงนี้เป็นสาลิกาด่าง นี่ค่ะ นี่สาลิกาด่าง สับปะรดสีค่ะ สับปะรดสีพี่น้อง สับปะรดสี อันนี้เคราฤาษีพี่น้อง หนวดฤาษี อันนี้ก็ปลูกมาเป็นปีได้พี่น้องเนี่ย เนี่ยช่วงเมื่อกี้บ่มีเวลาดูแลเลยค่ะ เนี่ย ไปพาตำบักหุ่งจนว่าเหี่ยวเลยข้างบน บ่ได้รดน้ำเลย อันนี้เคราฤาษีค่ะ ผู้ใดผ่านมาก็แวะมาชมนะคะ จริงๆ มีเยอะค่ะ อันนี้พาไปเบิ่งขุนแผนกัน เดี๋ยวพาไป อันนี้ต้นขุนแผนเด้อพี่น้อง ว่านขุนแผนค่ะ ต้นขุนแผนค่ะ ขุนแผนเด้อ ต้นนี้บัลลังก์เงินค่ะ บัลลังก์เงิน ใบงามพี่น้อง ไม้มงคลใบจะสวยค่ะพวกเนี้ย ใบสวยมาก เนี่ยค่ะ กออ้อยกำลังเพาะไว้พี่น้อง เยอะอยู่ค่ะ อยู่ร้านก็มี อันนี้อยู่ที่บ้านเนาะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเพาะบอนไว้เยอะพี่น้อง มันกำลังติดเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง แล้วก็จะมีกระบองเพชรพี่น้อง กระบองเพชรน้อยๆ อันนี้บันไดเศรษฐีค่ะ อันนี้เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนนอก อันนี้เศรษฐีใหม่ เศรษฐีใหม่เนี่ยค่ะ เศรษฐีใหม่ เพิ่งชำพี่น้อง เพิ่งชำค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณจักเดือนหนึ่งมันงามๆ ก็สิถ่ายเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ